ผมสมันฮาวสวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับเราซือหญิงอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของอาชีพค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราซื้อให้เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องอาชีพใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาขึ้นประโยคสนทนาภาษาจีนหนึ่งประโยคนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องอาชีพนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราซื้อมีคำศัพท์น่ารู้นะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้ทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งคือคำว่าเจียงหลาย เจียงหลาย เจียงหลายแปลว่าอนาคตค่ะ ข้อที่สอง เสียง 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 แปลว่าคิด หรือแปลว่าอยากค่ะ สาม จั่ว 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 แปลว่าทำ ข้อที่สี่ กงจั่ว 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 แปลว่าทำงาน และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า ตาง ตาง ในประโยคภาษาจีนประโยคนี้จะแปลว่าเป็นอาชีพ เดี๋ยวเรามาดูประโยคภาษาจีนนะคะ ในการถามภาษาจีนที่เกี่ยวข้องกับอาชีพกันนะคะ คำถามของเราในวันนี้ถามว่า你将来想做什么工作？你将来想做什么工作？你将来想做什么工作？你แปลว่าคุณ เจียงหลายแปลว่าอนาคต เสี่ยงแปลว่าคิดหรือแปลว่าอยาก จั่วแปลว่าทำ เฉินเมอเรียนกันไปแล้วนะคะ แปลว่าอะไร และกงจั่วแปลว่าทำงาน ประโยคนี้你将来想做什么工作แปลว่า ในอนาคตคุณอยากทำ ทำงานอะไรหรือทำอาชีพอะไรนั่นเองค่ะ ในการตอบคำถามนะคะ เด็กๆสามารถตอบได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ我想当จุดๆๆ我想当จุดๆๆตรงจุดๆๆนะคะ ให้เด็กๆเติมนะคะ อาชีพที่เด็กๆอยากจะใฝ่ฝันอยากจะทำในอนาคตนะคะ สมมุติยกตัวอย่างเช่น อยากเป็นคุณครู คำว่าคุณครูในภาษาจีนเรียกว่าเหล่าชื่อเหล่าชื่อ เราก็จะตอบได้ว่า我想当老师我想当老师ฉันอยากเป็นคุณครู หรือถ้าเด็กๆอยากเป็นคุณหมอ คุณหมอในภาษาจีนคือ 医生医生 ก็จะตอบได้ว่า我想当医生我想当医生ฉันอยากเป็นคุณหมอ และเด็กๆล่ะคะ อยากทำอาชีพอะไรในอนาคต ลองเขียนหรือว่าบอกมาให้เราซื้อได้รู้กันหน่อยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป ใจเจียน